สวัสดีนะครับ วันนี้เราเปิดคลิปคือการเดินทางจากจังหวัดน่านมาเชียงรายครับ จะไปเที่ยวกันที่ ดอยแม่สลอง ระยะทางจากน่านมาดอยแม่สลองครับ ประมาณ 280 กิโล ตอนนี้เราเหลือระยะทางอีก 20 กิโลเมตร จะถึงดอยแม่สลอง เรายังไม่มีที่พักนะครับ เดี๋ยวไปหาเอาดาบหน้า ตลอดทางที่เดินทางมาจากน่านนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเขา ทางคดเคี้ยว ทำเวลาไม่ค่อยได้นะครับ ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆมา ตอนนี้เราก็เดินทางตาม GPS ซึ่งเส้นทางเราก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับ ลองดูเส้นทางมันจะเป็นเหมือนสันเขา เลาะตามเขาแล้วถนนเป็นถนนเหมือนคอนกรีต เหมือนมันไม่ใช่ถนนหลัก ชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังมีรถที่มาทางนี้อยู่ ยังพออุ่นใจอยู่ ยัง มีรถลงเยอะ แต่รถที่ขึ้นไปไม่ค่อยมีนะครับ ระยะทางอีกประมาณ 15 กิโลเมตร โอ้ชัน ชันเอาเรื่องอยู่ ผมคิดว่ามันน่าจะมีทางอื่นนอกจากทางนี้นะ แต่ด้วยความที่เรามาจากเส้นทางที่เรามา มันอาจจะถูกบังคับว่าเส้นนี้ดีที่สุดแล้วหรือเปล่า ขึ้นเขาอย่างเดียวเลย ดูบรรยากาศข้างซ้ายมือครับ ข้างทาง เป็นสันเขาเลย ถ้าตอนกลางคืนก็ดูน่ากลัวอยู่นะ กลางวันยังพอโอเค แต่ถ้ากลางคืนไม่แนะนำเลยเนี่ย ดูเปลี่ยว อีก 13 กิโลครับ อุ้ย บรรยากาศ ถ้ารถสวนกันไปสวนกันมานี่ลำบากนะ เพิ่งผ่านมา1 กิโลเองรู้สึกทำไมมันนานจัง เส้นทางคือขึ้นเขาอย่างเดียว บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตก ถ้าเกิดตกวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็ลุ้นทะเลหมอกกันได้เลย โอ้ยเนินเนินเนิน อีก9 กิโล เป็น10 กิโลที่ยาวนานมาก คือ GPS บอกว่า10 กิโล9 กิโลเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ท้อแท้
บ้านของเด็ก
เด็กน้อยแก้มแดง อากาศเย็น
นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านคน
นี่หมู่บ้านแต่คิดว่ายังไม่ใช่ดอยแม่สลอง ไปกันต่อ คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ แล้วมันจะต้องไปอีกหน่อยเพื่อไปถึงหมู่บ้านใช่ถ้าดูจาก GPS นะ
นี่ไง
นี่ไงยินดีต้อนรับสู่ดอยแม่สลอง
เช่น
นู่นข้างหน้า นี่ดอยแม่สลอง แม่สลองวิลล่า เดี๋ยวขอดูสักหน่อย ดอยใหญ่เหมือนกันนะ
นี่ไง
นี่ดอยแม่สลอง ที่พักของเราโรงแรมบ้านซือซือ ราคาก็เริ่มต้น500 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านตึก ข้างหลังอย่างเงี้ยราคา800โอเคครับเย็นสบาย วิวก็เปิดใช้ได้ครับเดี๋ยวเราไปเที่ยว เขาเรียกอะไรนะพระธาตุ ขึ้นไปดูวิวบนพระธาตุกันแล้วกันครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป นะ พระธาตุ ประมาณ 3 กิโล 4 กิโลครับจากที่พัก ด้านบนก็มีที่พักเหมือนกัน ด้านซ้ายจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก จริงๆวันนี้ผมว่าจะไปเชียงใหม่นะครับ แต่พอดูระยะทางแล้วจากน่านไปเชียงใหม่ตรงโซนแถวแม่ลายแม่กำปองก็ประมาณ160โล เอ้ย 260 โล แล้วเส้นทางจากน่านมาดอยแม่สลองประมาณ 280 โล ก็เลยคิดว่าอ่ะ ไหนๆก็มาทางภาคเหนือแล้ว เราก็มาให้มันไกลๆไปก่อน แล้วเราค่อยๆไล่กลับไป มาทั้งทีก็ให้คุ้ม ให้คุ้มค่าน้ำมันครับ เพราะให้เที่ยวไปเที่ยวมาก็ไม่ค่อยไหว ใช่ เกือบโลอะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี โอ้ชื่อยาวนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินรอบๆพระธาตุดูนะครับ ด้านหลังขององค์พระธาตุ มันจะมีเป็นศาลา เป็นโบสถ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ถ้ามาช่วงเวลาปกติร้านกาแฟก็น่าจะเปิดอยู่นะครับ ไม่มั่นใจว่าเปิดทุกวันไหม พระประธานปางมารวิชัย จะอยู่ด้านไหน มายืนดูอยู่ตรงด้านนี้ อลังการนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าเกิดท้องฟ้าวันนี้แบบท้องฟ้าเปิดหน่อยก็จะสวยนะครับ ด้านบนเราก็สามารถมองเห็นวิวดอยแม่สลองนะครับ หมู่บ้านดอยแม่สลองอยู่ข้างล่างนี้ เห็นได้ครบเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวดอยแม่สลอง โอ้ย ตรงนี้วิวดี วิวเปิดหน่อย ถ่ายรูปสวยนะครับ บรรยากาศดูท่าไม่ค่อยดีครับ เราก็ควรลงไปอยู่ข้างล่างก่อนดีกว่า ถ้าฝนตกเราคิดว่ากลัว มันจะลื่น ป้ายเมื่อกี้นี้บอกว่าลงเขา 3.5 กิโล โอ้ชันเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆไป ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณ พิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีน คณะชาติ ห่างจากหมู่บ้านดอยแม่สลองมาประมาณ 700 เมตรครับ ด้านหน้าจะเป็นคำจารึกนะครับ การก่อสร้างอนุสรณ์สถาน ความเป็นมาก็คือประมาณว่ามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของจีนนะครับ คนจีนที่ ไม่อยากใช้ชีวิตภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์นะครับ ก็พากันอพยพออกนอกประเทศ บางส่วนก็ พักอยู่แถว ชายแดนยูนานกับพม่า แต่มีความลำบากนะครับ แล้วต่อมาก็ย้ายไปอยู่ไต้หวัน จนตอนนั้นรัฐบาลไทยได้หารือกับไต้หวันครับ ก็เลยจัดการดูแลชนกลุ่มนี้ ตามความเหมาะสม ภายในก็จะจัดเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ห้องที่1 ห้องที่2 ห้องที่3 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องที่1 ประวัติความเป็นมา จะเป็นภาพอธิบายประวัติต่างๆนะครับ การเป็นอยู่ การสู้รบ การย้ายถิ่นฐาน โอ้ ละเอียดยิบเลยนะครับ เมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูจะเป็น ห้องที่1นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่2 ห้องที่3 อยู่ติดกัน อันนี้เป็นเหมือน ที่นั่งประชุมนั่งทำงาน
ประวัติก่อสร้างที่นี่
ที่นี่จะพูดถึงไต้หวันประเทศไต้หวันนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีไทยไต้หวัน และนี่ก็เป็นทั้งหมด ของอนุสรณ์สถานวีรชน ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง ประวัติความเป็นมานะครับ ของชนชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทย หรือที่อยู่ที่ดอยแม่สลองเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง ใจกลางดอยแม่สลองนะครับ มีร้านขายของฝาก แต่ตอนนี้เย็นแล้วก็ปิดไปหลายร้านครับ เนี่ยครับ ป้ายดอยแม่สลอง0กิโล กรุงเทพ895กิโล ครับร้านขายของฝากเยอะแยะครับตรงนี้ ตอนนี้เราแวะกินข้าวเย็นกันอยู่ที่ดอยแม่สลองนะครับ ร้านเล่าสางหน้าลองมีหลายเมนูครับ หมูพันปีไข่ยัดไส้ยำใบชาแล้วก็ไก่ดำตุ๋นยาจีนอาหารเรามาครบแล้วนะครับ อันนี้คือผัดกระเพาะปลา ส่วนนี้คือขาหมู แล้วก็มี มันโถ อันนี้เราเอา กะเพราหมูกรอบแต่ สีดูแปลกๆนะครับลองข้าวกะเพราก่อน กะเพราหมูกรอบ แต่ดูสีมันแปลกๆเหมือนผัดน้ำมันหอย คิดว่าเขาน่าจะไม่ค่อยกินรสจัดกันมันก็เลยไม่เผ็ดมันเน้นแบบหอมๆอ่ะ หอมๆมันๆลองเอาน้ำจิ้มขาหมูมาใส่จะกินกับน้ำจิ้มขาหมูก็อร่อย อิ่มนะครับ กินข้าวเรียบร้อยเดี๋ยวกลับที่พักกัน ฝนจะตกแล้วฟ้าร้องตลอดเลยต้องรีบกิน ลงเม็ดมาหน่อยๆแต่ที่พักเราก็ไม่ไกลจากที่นี่มากนะครับแป๊บเดียว แต่ถนนแคบ ภายในห้องพัก ราคา800ครับ กว้างอยู่นะครับ เป็นห้องพัดลมไม่มีแอร์ ห้องน้ำในตัวนะครับ ด้านนอกก็จะเป็น ระเบียง สามารถมองเห็นหมู่บ้านได้ เดี๋ยวลองมาลุ้นดูตอนเช้า บรรยากาศจะเป็นยังไงครับตรงระเบียงฝนกำลังตกนะครับตอนนี้ อากาศดีครับ แต่วิวอาจจะไม่ใช่วิวธรรมชาติอะไรมากมายนะ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมง เมื่อเช้าเราตื่นมารอบนึงแล้วครับ ตอนประมาณ 6 โมง ตั้งกล้องไว้ แล้วก็กลับเข้าไปนอนต่อ แล้วก็หลับยาวมา 7 โมงเลย เมื่อเช้าหมอกจะเยอะกว่านี้นะครับ อากาศ ตอนเช้าประมาณ 15-16 องศา อากาศกำลังเย็นสบาย เดี๋ยวให้ดู วิวด้านนอกเลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินตลาดเช้ากันนะครับ ไปดูว่ามีอะไรขายกันบ้าง ออกมาเดินชมหมู่บ้านตอนเช้านะครับ เราเดินตามพระ จะมีใส่บาตรตอนเช้าด้วยนะครับที่นี่ เห็นพระท่านเดินอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยครับ เหมือนเป็นตลาด เดี๋ยวไปดูข้างใน หาซื้ออะไรกินกันดีกว่า เป็นคล้ายๆตลาดสดตลาดเช้านะครับ ถึงว่าทำไมมีมอเตอร์ไซค์จอดเต็มไปหมด เดินยาวเลย เดี๋ยวชมบรรยากาศตลาดตอนเช้าแล้วกันนะครับ เราเล็งไปแล้วคือปาท่องโก๋ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผัก ที่บางทีเราก็ไม่เคยรู้จักนะครับ หน้าตาแปลกๆ ส่วนใหญ่เป็นผัก ปาท่องโก๋ตะกั่ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
ผัดหมี่มะนาวค่ะห่อละ10 บาท
มีหลายแบบเลย
ใช่อันนี้ข้าวหมูหยองอันนี้ข้าวอะไรนะ อันนี้ของตายายนะหมูลาบข้าวต้มปลา
อืม
ข้าวต้มใช่เขาเรียกข้าวต้ม
เป็นเหมือนอาหารพื้นเมือง
ใช่อันนี้ของไทยใหญ่อันนี้ของจีนอันนี้ของเหนืออันนี้ของเหนือ
อ๋อ มีครบเลย
ใช่
ครับ ไป ผักหน้าตาแปลกๆก็เยอะ นี่ดอกอะไรไม่รู้ ตลาดไม่ค่อยใหญ่ครับ ส่วนใหญ่จะขายเป็นพวกผักอาหารพื้นเมืองนิดหน่อย เดี๋ยวเราพักผ่อนอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวแวะที่ไหนต่อ เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันครับ ที่พักของเราบ้านซือซือนะครับ ที่จอดรถสะดวกดี